มาเบิ่งวิธีการวัดแป้งพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวไปเอาแล้วพุ้น พาไปเบิ่งเพิ่นวัดแป้ง มาเบิ่งเพิ่นวัดแป้งมัน
คลิปเดียวบ่เนี่ยครับ
ฮะ
ลงคลิปเดียวบ่เนี่ย
แม่นแม่น ลงหมดนั่นละ พุ้นน่ะ มาเบิ่งวัดแป้งก่อน ขั้นตอนการวัดแป้ง
ได้
เออ ปึ๊บ พุ้น เบิ่งหม่องใดมันล่ะ หม่องอันค่าแป้งมันน่ะ นี่ติ โอ้
แดงกันนะ
โอ้ น่ะ 26.9 ไปครับ วัดแป้งแล้วก็สิไปลงมันซะก่อน